ตั้งแต่เข้าสู่เดือนครบรอบ 9.5 ปีมานี้นะครับผมต้องบอกได้เลยว่า combo ตัดแร่นั้นโหดขึ้นอย่างมากผมเนื่องมาจาก Ranger ตัวใหม่นะครับผมนะสำหรับเจ้าบาวอัศวินตัวนี้นะครับผมนะ3ตัวนี้เลยตัวใดก็ได้นะผมในร่างไหนก็ได้ต้องบอกได้เลยว่าทำให้ตัวเกมแอบปรับรับทางด้านของแร่หนืดกลับ comeback ขึ้นมาสูงมากเลยนะครับผมส่วนทางด้านของตัวหนืดก็โดน nerf ลงไปกันตามระเบียบนะครับผมรวมกระทั่งถึงหยุด 5 วิด้วยก็มีการแอบ nerf ลงไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมฉะนั้นแล้วนะผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดต meta สุดแสนจะสำคัญนะครับผมว่าเฮ้ยจากการปรับ buff ครั้งนี้ขึ้นมาเนี่ยจะทำให้เทรนระดับ meta บนลีกตำนานเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าและข้างล่างนะครับผมนอกเหนือจากระดับตำนานแล้วจะต้องปรับเปลี่ยนปรับตัวตามกันไปด้วยหรือเปล่านั่นเองนะครับผมแต่ก่อนไปรับชมคลิปกันครับวันนี้ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเรานะครับผมนั่นคือร้าน LUNGYUT Channel นั่นเองนะร้านรับเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกราคาดีทั้งระบบ iOS และระบบ Android นะครับผมแต่ตอนนี้ระบบ Android ของหมดนะครับต้องเป็นระบบ iOS กันไปก่อนแต่บอกได้เลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนและราคาคุ้มค่าบริการดีเติมไวแน่นอนนะครับผมใครสนใจอยากจัดลิงก์อยู่ใต้ description เลยนั่นเองนะครับผมสวัสดีครับมาพบกับช่อง Macronoz Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับมาครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการพูดคุยกับ meta ในปัจจุบันผมเนื่องมาจากว่าทางด้านของตัวเกมเนี่ย buff ทางด้านของ combo ความสามารถตัดแร่ของเจ้าสล็อตเข้ามานั่นเองนะครับผมนะไม่ว่าตัวไหนก็ตามนะผมยกตัวอย่างเป็นเจ้าสล็อตเฉยๆนะเพราะว่าตัว meta ใหม่ครับอย่างตัวของบราวอัศวินก็มี combo ความสามารถนี้เช่นเดียวกันนะผมทำให้การ buff ครั้งนี้มีผลอย่างมากกับตัวเกมและทีมระดับ meta บนลีกตำนานนั่นเองนะต้องบอกตามตรงนะครับว่าตอนนี้ตัวเลขที่ buff คนอื่นน่าจะรับทราบกันแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมก็คือตัวเลขจาก 0.2 ต้นๆตามที่ขึ้นตัวเลขให้ดูนี้นะครับผมไปเป็น 0.28 กันเลยเดียวคือตัวเลข buff ขึ้นมาเยอะมากนะผมสำหรับ factor ตัวนี้พอคูณเข้าไปเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้จะเยอะมากขึ้นนะครับผมนะและทางด้านของตัวหนืดก็เช่นเดียวกันครับตัวเลขปรับลดลงจาก 0.2 ต้นๆลดเหลือเป็น 0.2 พอดีเป๊ะๆโอ้โหก็คือต้องบอกได้เลยว่าหนักอยู่นะผมสำหรับการ nerf และการ buff ครั้งนี้หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยพี่ลดแค่นิดเดียวเองไม่เห็นผลหรอกแต่ตัว buff นี่อาจจะเห็นผลเพราะว่าเห็นความแตกต่างระหว่างตัวเลขอยู่ใช่ไหมครับผมนะแต่ตัว nerf บอกได้เลยว่าเห็นผลชัดอย่างแน่นอนครับเพราะว่าจากการที่ผมลองใช้มา 2 3 4 5 วันแล้วนะครับผมต้องบอกได้เลยว่าโดยปกติเมื่อเดือนที่แล้วที่ยังไม่มีการ nerf ตัวหนืดลงนะผมใช้ Ranger max แค่ 3 ตัว ก็เริ่มเห็นผลของตัวหนืดแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าหากเราใช้ 4 ตัวจะเห็นผลได้ดีมากๆเลย และถ้าใช้ 5 ตัวแป๊บเดียวทันทีครับผมสำหรับการติดตัวหนืด แต่พอมาในเดือนนี้ปุ๊บ ปรับลด factor แค่นิดเดียวแค่เนี้ยเห็นผลเลยครับผม ตอนนี้ใช้ 3 ตัวไม่เห็นผลอะไรแล้วสำหรับ combo ตัวหนืดนะครับผม และถ้าสมมุติเราใช้ทั้งหมด 4 ตัวก็จะเริ่มเห็นผลแทนนะครับผมจากที่ 3 ต้องเพิ่มมาเป็น 4 ถึงจะเริ่มเห็นผลตัวหนืดแทน แต่ถ้าคุณใช้ 5 ตัวจะเริ่มเห็นผลได้ดีมาก ซึ่งปรากฏว่าเราต้องเพิ่มจำนวนตัวหนืดขึ้นอีกถึง 1 ตัวครับจากการปรับลด factor ครั้งนี้เพื่อให้ผลลัพธ์ตัวหนืดเกิดขึ้นเท่าเดิมกับเดือนที่แล้วก่อนโดน nerf นั่นเองนะบอกได้เลยว่าจากที่ผม test มาโอ้หนักอยู่นะ ต้องเพิ่มอีก Ranger หนึ่งตัวนี่คือหนักนะครับผมเพราะว่า Ranger ของเรา 10 ตัว เราใส่ได้แค่ 10 ตัวเท่านั้นเอง เราไม่ได้ใส่ได้ 11 12 ตัวนะ แค่ 10 ตัวเท่านั้นฉะนั้นแล้วมันมีผลในการที่ถ้าหากเราต้องเพิ่มตัวหนืดเข้ามา เราก็ต้องเอา Ranger บางตัวออกไป เช่นตัว damage ตัวตัดแร่หรือตัวอะไรต่างๆนานาก็ตามที่อาจจะไม่มี combo ต้องเอาออกจากทีมไป ซึ่งถ้า damage หายไปก็มีผลกับทีมทำให้ฝั่งเราเนี่ยฆ่าฝั่งเขาตายได้ยากขึ้นอะไรประมาณนี้เป็นต้นนั่นเอง เดี๋ยวเราไปรับชมบนลีก top ตำแหน่งกันครับว่า ล่าสุดจากการที่บราวอัศวินเข้ามา และการ buff ของตัดแร่และ nerf ตัวหนึ่งผลลัพธ์จะเป็นยังไงบ้างกันนั่นเองนะครับผมมาดูกันหน่อยครับผม คนแรกเลยครับ LUNGYUT Channel ของเรานั่นเองนะครับผมสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราหน่อยดูหน่อยซิทีมแบบดุดุดันดันบอกได้เลยตัวนี้P100ไปเรียบร้อยแล้วด้วยตั้งแต่วันแรกที่เปิดออกเลยนะครับไหนดูหน่อยซิตอนนี้นะผม meta เก่าครับอ่ะเดี๋ยวก่อนอธิบายของ LUNGYUT ขอแวบแป๊บหนึ่งไปดูคุณอาเรอิกันสักนิดหนึ่งละกันนะครับผมคุณอาเรอินะอยู่ไหนเอ่ยระดับตำนานเสคุณอาเรอิอ่ะคุณอาเรอินี่เมื่อกี้ผมส่องมาก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้วก่อนจะอัดคลิปนะผมซึ่งคุณอาเรอิเนี่ยเป็นคนเดียวในตอนนี้ที่ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนทีม meta จากเดือนที่แล้วฉะนั้นผมขออ้างอิงทีมคุณอาเรอิกันก่อนนะครับผมว่าเฮ้ยเดือนที่แล้วเนี่ยมันเป็นยังไงและจะปรับเปลี่ยนเป็นยังไงในตอนนี้นะครับอ่ะทีมคุณอาเรอิตอนนี้ 10 ตัวทั้งหมดมีประมาณนี้ก็คือตัวชน meta 3+1นะครับผมก็คือนาฬิกาปู มายากลอานูบิสแล้วก็บวก1คือเอเลนเพราะว่าเป็น skill กระโดดข้ามแล้วก็เป็นตัว combo ตัวเดียวที่เป็นตัวชนนะครับผมประมาณนี้นะ4ตัวนะครับผมบวกกับ damage ครับมีบราวล็อกนะครับผมมีเอมิเรียนะครับแล้วก็มีเจ้าม็อบไซโคและบวกเพิ่มรีไวอีก1ตัวก็ได้ครับรวมตอนนี้ทั้งหมดเป็น8ตัวแล้วนะครับผมและบวกตัว reset อีก2ตัวคือไมกี้และก็พิเชิญเองตัว reset นั้นจะใช้1ตัวหรือ2ตัวก็ได้แล้วแต่เลือกแต่ว่าทีนี้เขาอยากได้หยุด5วิเพิ่มอยากได้ combo ตัวหนึ่งเพิ่มเขาก็เลยใส่ทั้ง2ตัวนะเขาไม่ได้คำนึงถึงว่ามันมี reset 2ตัวนั่นเองนะเขาเน้น combo กันเป็นหลักนั่นเองในเดือนที่แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเดือแบกแค่ไหนก็ต้องหลุดทีมอย่างตัวของบราวไกทองนั่นเองฉะนั้นแล้ว Ranger เน้น combo มากกว่าในเดือนที่แล้วนั่นเองนะครับผมกลับมาครับเดี๋ยวไปดูที่ทีม LUNGYUT กันต่อเนื่องนะผมทีม LUNGYUT ครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับทีม LUNGYUT นะตอนนี้ผมที่ต่างจากเดิมเลย เราจะเห็นได้ครับว่าเฮ้ยยังอยู่กันครบนะสำหรับตัว damage นะผมไม่ว่าจะม็อบรีไวเรมนะครับผมรวมกระทั่งถึงบาวร็อกด้วย 4 ตัวอยู่ครบเลยนะครับแล้วก็ตัว reset ครับผมมีไมกี้1ตัวกับตัวของพิชเชอร์ยังอยู่นะครับผมเป็น 6 แล้วนะอีก 4 ตัวสายพลังแสดงว่าต้องมี 1 ในตัวนี้ออกเพราะว่ามีบราวอัศวินมาแทนที่เรียบร้อยแล้วจากที่เราเห็นนั่นเองก็คือมายากลปูนะครับผมแล้วก็บวกหนึ่งเป็นเอเรนนั่นเองครับผมเท่ากับว่า Ranger ที่ถูกคัดออกจากทีมไปณบัดนี้นะตอนนี้นั่นก็มีอยู่ตัวเดียวครับผมนั่นก็คือบราวอนูบิสนั่นเองครับถูกแทนที่ด้วยบราวอัศวินมาตั้งแต่วันแรกๆแล้วนั่นเองนะหลายคนบางคนก็เอารีไวออกก็มีวันแรกๆแต่ว่าสุดท้ายรีไวก็ต้องกลับเข้ามาอยู่ดีเพื่อ combo อยู่5วิเพิ่มเติมครับผมและยิ่งตัวหนืดโดน nerf ลงไปอีกด้วยนะผมเขาก็ต้องเอาตัวหนืดออกไปอีกสักหนึ่งตัวไหนๆก็ติดไม่ดีแล้วเราก็เอาออกมันไปเลยละกันแล้วก็เอาบราวที่ค่อนข้างที่จะเก่งแบกทีมเนี่ยใส่มาแทนที่นั่นเองแถมไป combo ตัดแรกคู่กับบาวร็อกได้อีกด้วยนั่นเองนะฉะนั้นแล้วอนุบิสจึงโดนคัดออกจากทีมนั่นเองนะและอีกหนึ่งเหตุผลครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอนุบิสเคยโดน nerf ไปแล้วรอบนึงถึงจะ buff กลับมาแต่ก็ไม่เท่ากับตอนก่อนโดน nerf อยู่ดีไม่ได้โหดจ๋าขนาดนั้นฉะนั้นอนุบิสจึงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่สายพลังควรถูกคัดออกมากที่สุดนั่นเองใน 4 ตัวนะครับผมนะมายากลยังไงก็โหดอยู่ครับผลักกระเด็นรัวๆช่วยยัดหน้าป้อมได้ดีนาฬิกาปู่ช่วยทีมของเราถึกขึ้นฮิวเลือดได้ดีมากขึ้นนะครับผมและอีกหนึ่งตัวครับผมนั่นก็คือเอเลนกระโดดเป็นกบอยู่แล้วกระโดดไกลไกลแถมมีหยุด5วิด้วยยังไงก็ต้องคงอยู่ในทีมครับฉะนั้นแล้วยังไงก็ต้องเป็นอนุบิสที่ถูกคัดเลือกออกจากทีมนั่นเองครับผม meta ล่าสุดเป็นประมาณนี้แทบจะทุกทีมนะผมบางทีมอาจจะสลับบางตัวเข้าบางตัวออกแต่ว่ายังไงตัวของบราวสวินก็แทนที่ของตัวอานุบิสอยู่ดีนั่นเองนะเดี๋ยวไปดูทีมอื่นกันต่อนิดนึงแล้วกันในระดับ top ตำนานครับผมขอดูคุณริตะกับคุณเจสึก่อนแล้วกันคุณริตะก่อนแล้วกันนะครับผมคุณริตะครับผมทีมล่าตาเป็นประมาณนี้ต้องบอกได้เลยว่าเหมือนกับLUNGYUTทุกอย่างยกเว้นพิชเชอร์นะครับผมเขาเอาออกไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองและเอาบราวไก่ทองเข้ามาตอนนี้ทีมคุณริตะนะผมจะเหลือ combo ตัวเหนืออยู่เพียงแค่นาฬิกาปู่และก็บราวมายากลครับ ที่เขาเอาพิชเชอร์ออกไปเป็นเพราะว่ามันไม่สามารถ combo ตัวหนืดได้ดังใจตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้แล้วเพราะว่าโดน nerf factor ลงไปนั่นเองยิ่งใส่น้อยก็ยิ่งไม่ติดใส่แค่3ตัวก็ไม่เห็นผลอยู่ดีฉะนั้นแล้วเอามันออกไปเลยละกันเหลือแค่2จากการใช้งานที่มันยังดีอยู่มากๆเท่านั้นก็พอแล้วนะผม combo ตัวหนืดตอนนี้ไม่สนใจแล้วครับเน้นหยุด5วิเป็นหลักนะครับผมแล้วก็เน้นผลักกระเด็นรัวๆยัดหน้าป้อมให้ได้จบเร็วมากที่สุดนั่นเองฉะนั้นแล้วต้องใช้เรมและบาตัวใหม่ในการ move นะผมแล้วก็ใช้ไก่ทองกับมายากลในการผลักรัวๆชิดหน้าป้อมนะผมช่วยๆกันนะแล้วที่เหลือครับผม รุมกระทำ damage ใส่ลงไปและจบเกมภายในพริบตานั่นเองครับผมนี่เป็น meta ล่าสุดครับ ตัวหนืดไม่สนใจและเน้นหยุด 5 วิขัดขวางบ้างบางทีนะผมแต่ว่าหลักๆ คือรีบรีบ move รีบรีบฆ่าลง damage และจบเกมทันทีนั่นเองครับ นี่คือ meta ล่าสุดเอง ใครจะปรับเปลี่ยนพิชเชอร์ออกอะไรก็แล้วแต่เลยแต่ผมบอกได้เลยว่าพิชเชอร์ตอนนี้ยังไงบางก็ยังคงบางอยู่เหมือนเดิมไม่ได้ปรับ buff เพิ่ม และไม่ได้ nerf ลงไปมากกว่าเดิม แต่บอกได้เลยว่าใช้งานลำบากมากครับสำหรับพิชเชอร์ณตอนนี้นั่นเองนะใครใช้อยู่ก็ใช้ต่อได้ไม่ว่าการร่างกายดาว max ก็ยังคงโอเคอยู่ในระดับหนึ่งแต่ว่าเรื่องความบางก็ต้องยอมรับนะครับผมว่ามันยังคงบางประมาณหนึ่งอยู่ไม่สามารถยืนทนได้นานนะแป๊บๆก็ last attack ติดแล้วนั่นเองนะครับผมถัดมาคุณเทสึครับเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยดีกว่า คนนี้ต้องบอกได้เลยว่าเป็นคนเดียวที่เน้น combo จ๋าๆชอบใช้ combo เป็นหลักมากกว่าการใช้ตัว Ranger the แบกนั่นเอง เมื่อตัวหนืดโดน nerf ลงชนะแล้วคนนี้ เฮ้ย ตัดแร่มันเก่งขึ้นนี่หว่า เอาบาร็อก comeback กลับมาเลยแล้วกัน เพราะคุณเทสึไม่ได้ใช้บาร็อกมาหลายเดือนมากๆแล้ว เพราะว่า combo ตัวหนืดมันโหด หยุด 5 วิมันโหด แล้วก็ไกรทองที่ผลักรัวๆมันช่วยส่งเสริมในการยัดหน้าป้อมได้ดีมากขึ้น เขาก็เลยเอาพวกเนี้ยลงมาแทนที่และเอาบาร็อกออกไปผมตัว damage ไม่จำเป็นครับ มีแค่พวกเรมนะครับผมมีม็อบมีรีไวแค่นี้เดี๋ยวก็จบเกมปิดเกมได้แล้วรวมกระทั่งถึงไมกี้นะ แค่เนี้ยนะครับผมเน้นยัดหน้าป้อมเอาเดี๋ยวก็จบเกมได้ถึงจะจบเกมช้าหน่อยแต่ว่ายังไงก็ชัวร์นะครับผมนะที่จะชนะได้นั่นเองนะ แต่ว่าพอเดือนใหม่เข้ามาปุ๊บตัดแร่ buff ปั๊บเฮ้ยบราวอัศวินมันโหดเป็นตัดแร่ด้วยเอาลงทีมหน่อยละกัน และตัวที่ต้องมี combo ตัดแร่คู่กับมันก็ต้องเป็นบาร็อกอยู่แล้วที่ยังคงติด meta และโหดๆในปัจจุบันฉะนั้นแล้วก็ต้องนำกลับมาในทีมกันเลยทีเดียวครับสำหรับคุณเจสึที่เน้น combo กันเป็นหลักก็เลยยังไงก็ต้องเอาบาร็อกมา combo กับบราวอัศวินนั่นเองแค่ 2 ตัวผมบอกได้เลยว่าถ้าล่าง9ดาว max 2ตัวและปล่อยตัวไวอย่างน้อย 1 จุดทั้ง 2 ตัว เห็นผลทันทีครับแค่ buff ตัดแร่เป็นจุด28 แค่เนี่ยผมบอกได้เลยว่าแป๊บเดียวตัดแร่ติดแล้วนะผมภายในการปล่อยทีมแค่สัก 3-4 ครั้งนั่นเองนะหมดทีม 10 ตัว 10 ตัว 2-3 ทีนะครับผมก็เห็นผลแล้วครับตัดแร่เริ่มติดทันทีครับผมขนาดแค่ตัดแร่ 2 ตัวนะ บอกได้เลยว่า buff มาโกงจริงๆใครอยากย้ายไปเทรนตัดแร่แนะนำว่าย้ายได้แต่ว่าเลือก Ranger ดีๆ และการที่สามารถใช้งานได้อยู่ในปัจจุบันนะครับผม แต่ถ้าตัวไหนใช้งานไม่ได้ก็อย่าไปเลือกมันละกันนะครับ เพราะว่ามีผลนะครับผมกลายเป็นแร่ฝ่ายตรงข้ามซะเปล่าๆนะแล้วก็กลายเป็นว่า combo ตัดแร่เราไม่มีประสิทธิภาพมากเพียงพอนั่นเองนะครับผมนะ หลักๆของคุณเจสึก็เหมือนกันทุกอย่างครับ ยกเว้นตัวบราวสวินแล้วก็บาวร็อกที่ comeback แทนที่ก็คือต้องเอาบาวนวิทและบราวไกรทองคัดออกจากทีมไปนั่นเอง ส่วน combo ตัวอื่นอะไรก็คุณเจสึคิดว่าถ้าติดได้ก็ดีไม่เป็นไร ช่วยเสริมทีมจาก combo ตัดแร่ที่เราใช้แค่ 2 ตัว แล้วก็หยุด5วิช่วยเสริมให้ combo ตัวหนืดติดได้ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ช่วยขัดขวางการปล่อยตัวของ Ranger หลายตัวทำให้ combo ตัวหนืดและตัดแร่เริ่มทำงานได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับผมอะไรประมาณนี้เนี่ยสำหรับทีมของคุณเทสึนะครับนะแล้วก็ ถัดมาครับอีกหนึ่งทีมสุดท้ายก่อนทิ้งทวนกันไปนะผมนะนั่นก็คือคุณวัดนั่นเองครับต้องบอกได้เลยว่าตั้งแต่รับรู้ว่าคอมโบตัดแร่ buff มาเขาได้ทำการปรับเปลี่ยนทีมตั้งรับแบบเพิ่งปรับเลยนะผมที่เห็นนี่คือเพิ่งปรับมาเลยครับผมเพราะว่าอยากจะทดสอบดูว่าเฮ้ยถ้าเปลี่ยนเป็นคอมโบตัดแร่4ตัวเนี่ยผลลัพธ์ตั้งรับจะเป็นยังไงเองเดี๋ยวเราต้องมาคอยติดตามนะครับผมว่าคุณวัดของเราเนี่ยที่เป็นที่หนึ่งลีกตำนานระดับโลกของเรามาหลายยุคหลายสมัยเนี่ยผลลัพธ์การตัดแร่ของเขาที่ตั้งรับถึง4ตัวจากบาวร็อกนะครับผมจากบาวอัศวินนะครับแล้วก็จากสล็อตและอีกหนึ่งตัวสุดท้ายคือตัวของบอสผู้กำกับทั้งหมด4ตัวนี้เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะส่งผลลัพธ์ต่อคอมโบตัดแร่ในทีมรับอย่างไรผลแพ้ชนะจะเป็นอย่างไรนั่นเองนะผมบวกกับพันหน่วย2ตัวครับเมื่อมีตัดแร่ก็ต้องยกให้ 1,000 หน่วยที่มาคอมโบที่ดีที่สุดนั่นเองใครจะใช้หยุด5วิคู่ตัดแร่ก็ได้แต่ว่ายังไงพันหน่วยก็จับคู่กับตัวของตัดแร่ได้ดีมากที่สุดตัว 1,000 หน่วยที่ได้รับการคัดเลือกครับผมก็เป็นโอริเวอร์กับบากิเพราะมีร่าง9ดาวนั่นเองนะส่วนริโมรุกับตัวของเดียโบเราไม่ต้องพูดถึงนะรู้ๆกันอยู่ว่าความเก่งกาจของมันมีอยู่แค่ไหนนะครับผมนะใช่แล้วเขาเลยเลือกตัวที่มีร่าง9ดาว max ทั้งหมด2ตัวที่มีพันหน่วยมานั่นเองนะ ประมาณนี้ครับผมสำหรับเซตล่าสุดนะครับก็เอาหลายๆตัวออกไปเลยนะครับผมตอนนี้ที่ยังคงเหลืออยู่ก็เป็น damage จากม็อบ damage จากเรมนะครับผมแล้วก็มีตัวของมายากลกับอานูบิสเองนาฬิกาปู่ยังต้องหลุดออกจากทีมเลยนะครับเพราะว่าบอกกันตามตรงนะครับว่าบราวอัศวินตัวใหม่เนี่ยทำหน้าที่ได้แทนนาฬิกาปู่อย่างมากเลยครับเป็นนาฬิกาปู่ผสมกับเรมเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าการ buff สร้างเกาะเลือดของมันถึง5เท่าแถม buff ต้านอีก 50% เนี่ยช่วยทีมของเราถึกมากขึ้นนะผมแล้วก็เราไปหวังพึ่งพวก buff heal เลือดจาก Ranger ตัวอื่นๆอย่างเช่นบาวมายากลก็ได้นะครับผมหรือกระทั่งบราวอนุบิสก็ได้นะครับผมที่แถมในตัวมันเนี่ยยังมีลงศพอัญเชิญมาปั่นป่วนเพื่อคั่นระหว่างตัวศัตรูกับตัวเราอีกด้วยนั่นเองนะก็บอกได้เลยว่านาฬิกาปู่ที่ได้รับการคัดออกจากทีมคุณวัดเป็นเพราะว่าบาวอัศวินทำหน้าที่แทนนาฬิกาปู่ได้เรียบร้อยแล้วในเชิงคอมโบตัดแร่นั่นเองนะนาฬิกาปู่ก็เลยได้รับการคัดออกจากทีมเองส่วน damage ก็พออยู่แล้วครับยังไงก็พอเพราะว่ามีบาวร็อกมีเรมมีม็อบอยู่นั่นเองนะส่วนไมกี้อะไรหลุดออกจากทีมไปหมดแล้วนะแล้วรวมกระทั่งถึงรีไวเอเรนกันด้วยนะบาวไกทองอะไรก็หลุดไปหมดแล้วอันนี้เป็นทีมทดสอบครั้งแรกเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนตอนที่ผมอัดคลิปนี้เลยนะผมนะก่อนที่จะลงคลิปนี้ใน YouTube ไม่นานเองนะครับผมใช่แล้วเดี๋ยวต้องรอติดตามครับว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะผมนะว่าการ buff ครั้งนี้ของคอมโบตัดแร่ทำให้ trend meta ระดับตำนานเปลี่ยนไปตลอดกาลเลยหรือเปล่าหลังจากที่คอมโบตัวอื่นยึดครองมาเป็น ปีนั่นเองนะครับผมนะ สำหรับวันนี้ก็มาพูดคุย meta ล่าสุดกันประมาณนี้ครับผมนะบอกได้เลยว่าเจอ combo ตัดแร่ใน PVP จากการที่ผมไปตีมาหัวร้อนมากๆจนกระทั่งผมต้องยกสล็อต comeback สู่ในทีมบอกได้เลยว่าการใช้งานดีมากๆครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาอัปเดตกันให้ฟังครับว่าการใช้งานสล็อตเป็นอย่างไรกันบ้างนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย